เป็นเด็กบ้านนอกคอกนา
เป็นการให้กำลังใจพี่แดงนะคะ พี่แดงก็ร้องเพลงนะคะกล่อม ไม่รู้ว่าจะมีแรงทำงานหรือว่าจะนอนหลับก็ไม่รู้นะ ต้องรอฟังกันต่อไปนะคะ ว่าช่างของเราจะหลับไหมเนาะ
อันนี้หม้อน้ำท่อมเหรอ
แจ่งปลา
ใจ
ก็หม้อน้ำท่อม
กัปตันก็สนใจแต่หม้อน้ำท่อม
ไม่นึกเห็นเป็นหม้อ
แม่เห็นเป็นขวดอยู่ที่ตู้เย็นน่ะ น่าจะเป็นพี่หนูนาซื้อมาน้ำท่อม กินแล้วหัวเราะทั้งวันเลย เห็นหลายขวดเหมือนกัน
ใช่ไหม
ฟังเสียงเพลงแล้ว
เอาอิฐบอก
คนรับตาฝัน
ทางโน้นก็ทำห้องน้ำนะคะ แมงกะบี้ก็ยื่นอิฐให้เนาะ กัปตันก็จะเป็นคนหิ้วปูนนะคะ ไปเสิร์ฟทางด้านโน้นนะคะ ร่วมแรงร่วมใจนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ เอา ทำไมกัปตันต้องเดินเซด้วย